ไม่อาย อนันต์ ไมค์ทองคำ ตัดเล็บเท้าให้แม่ ดูแลพ่อแม่บังเกิดเกล้ายามแก่เฒ่า อนันต์ ไมค์ทองคำ เลือกกลับมาอยู่บนดอย แทนแสงสีเมืองกรุง ชีวิตได้ดีเพราะมีความกตัญญูเป็นที่ตั้ง ต้องยกให้หนุ่มดอยจากจังหวัดตาก หนุ่มนัน อนันต์ ไมค์ทองคำ หรืออนันต์อาศัยไพพนา เพราะนับตั้งแต่เขาก้าวย่างเข้ามาจับไมค์ทองคำ อนันต์ คนซื่อผู้ซื่อ จากใจจนใครๆต่างเทใจให้ บวกกับความกตัญญูที่เจ้าตัวมีต่อพ่อแม่ และแม่ๆพี่ป้าน้าอาแฟนคลับทุกคน ส่งผลให้ชีวิตของอนันต์ก้าวต่อไปข้างหน้า และอนันต์เองก็ยังคงเดินหน้าเป็นคนดีของสังคม อีกทั้งไม่ลืมบุญคุณทุกคน ล่าสุด น้องนันได้ลงภาพที่ตนเองกำลังดูแลแม่ที่แก่แล้ว โดยตัดเล็บเท้าให้แม่อย่างไม่เขินอาย เรียกได้ว่าเป็นลูกผู้ชายตัวจริงที่น่าเอาเป็นแบบอย่างมากๆ อย่างที่ทราบกันดีว่าหลังจากชนะการประกวด หนุ่มนันก็ได้รับเงินรางวัลมา ซึ่งเจ้าตัวก็ได้นำไปสร้างบ้านหลังโตให้กับพ่อและแม่ เรียกได้ว่าเป็นนักร้องหนุ่มที่กตัญญูต่อครอบครัวมากๆ นันเป็นน้องคนสุดท้ายของบ้าน เขามีพี่ๆห้าคน พี่สาวสามคน พี่ชายสองคน พี่ๆของเขาไม่ได้เรียนหนังสือ เขาคนเดียวที่ได้รับโอกาส เนื่องจากทางบ้านของเขามีฐานะค่อนข้างยากจน จนทำให้พี่ๆและพ่อแม่ต้องช่วยทำนาทำไร่ ปลูกข้าวกินเป็นอาชีพหลัก ซึ่งสมัยเป็นนักเรียน บ้านและโรงเรียนอยู่ห่างกันกว่า สิบ กิโลเมตร โดยเขาจะไปพักอยู่ในโรงเรียนพักนอน คล้ายกับโรงเรียนประจำ โดยโรงเรียนจะมีทุนให้ โดยเขาจะกลับบ้านช่วงเสาร์อาทิตย์หรือไม่ก็จะกลับบ้านในช่วงปิดเทอม เพราะความเป็นธรรมชาติ บวกกับความตั้งใจที่จะฝ่าฟันความยากลำบาก โดยการเดินลงเขามาเพื่อประกวดรายการไมค์ทองคำ ทำให้แฟนๆรายการถึงกับต้องยกใจให้ไปทั้งใจเลยทีเดียว ซึ่งอนันต์นั้นอาศัยอยู่แถบพื้นที่สูงของหมู่บ้านแม่ตอคี อำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก ซึ่งบริเวณที่อยู่อาศัยในหมู่บ้านของนันนั้น มีอยู่ห้าหลังคาเรือน จำนวนคนประมาณ ยี่สิบ คน ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีถนน ปัจจุบันนั้นกำลังศึกษาอยู่ชั้นม ห้า ที่โรงเรียนบ้านแม่อุสุวิทยา อำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก โดยใช้เวลาเดินทางถึงโรงเรียนประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตร และหลังจากรายการก็ทำให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น และได้อยู่ค่ายเพลงลูกทุ่งค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ด อย่างที่ตั้งใจ ถึงตอนนี้จะมีงานมีเงิน แต่ก็ยังคงช่วยที่บ้านทำมาหากินแบบวิถีชาวไทยเผ่าปกาเกยอเหมือนเดิม